แล้วถามหน่อยดีกว่าในฐานะที่เราเป็นผู้ชายจริงๆแล้วเนี่ยเครื่องแบบของนักศึกษาเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่มันน่าดูนะปกติแล้วเนี่ย เราชอบผู้หญิงใส่กระโปรงแบบไหนมันมีแบบไหนบ้างนะพอยแบบสั้นเขาเรียกว่า
แบบพีทสั้นพีทยาว
เอายังไง
ถ้าเป็นตัวผมผมชอบใส่พีทถึงเข่า
พีทยาวพีทสั้น
เธอชอบใส่พีท
ไม่หมายถึงชอบผู้หญิงที่ใส่พีทครับมันดูน่ารักดี
พีทยาวพีทสั้น
เอาสั้นดีกว่า
สั้นดีกว่า
ครับผม
ว่าแล้วเชียว
สำหรับผมผมว่าต้องแล้วแต่ผู้หญิงด้วยอ่ะอย่างถ้าตัวสูงๆผมจะชอบใส่ที่มันเป็นจีบอะไรเงี้ยมันจะดูแบบเหมือนเข้ากับหุ่นเขาแต่ถ้าตัวเล็กๆผมชอบพีทมันจะดูแบบน่ารักใสๆดีใช่
ในความคิดผมนะของผมแต่ส่วนตัวผมชอบแบบเป็นพีทมากกว่าไม่ว่าจะเป็นคนสูงหรือว่าจะเป็นคนเตี้ยครับเพราะว่าสมมติคนเตี้ยอย่างเงี้ยเราก็ใส่เป็นพีทให้มันแบบสั้นขึ้นมาหน่อยมันก็ดูน่ารักไปอีกแบบนึงเหมือนญี่ปุ่นญี่ปุ่น ถ้าเป็นแบบคนสูงๆถ้าใส่พีทยาวหรือพีทสั้นมันก็ทั้งน่ารักทั้งสองอย่างเลยพี่
You Channel โทรทัศน์ของคนรักดนตรี 24 ชั่วโมง
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารของรายการ Go Go Guide นะคะ กด subscribe ได้ที่นี่เลย